ถ่ายรูปมาแล้วแต่ว่าเลือกฟิลเตอร์แต่งไม่ถูก วันนี้แก้วมี trick มาบอกกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Mobile Photographer ทุกคนครับ วันนี้กลับมาเจอแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการแต่งภาพ หลายๆคนเนี่ยที่ถ่ายรูปด้วยมือถือเนี่ยแน่นอนว่าต้องรู้จักการแบบแต่งภาพบนมือถืออยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะใช้แอปอย่าง VSCOCAM ไม่ว่าจะใช้Lightroom for Mobile นะครับ หรือว่าเป็น Snapseed หรือว่าเป็นแอปอื่นๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ หลายๆคนเนี่ยเจอแล้วก็เป็นปัญหาก็คือเราเห็นว่าคนอื่นเนี่ยหยิบฟิลเตอร์ มาแต่งภาพของเขาเนี่ยได้สวย แต่พอทำไมเราไปใช้ฟิลเตอร์นั้นตามบ้างกับภาพของเรานะเอ๊ะทำไมมันไม่สวยเหมือนที่เขาทำกันบ้างนะ วันนี้เนี่ยแก้วจะมาเฉลยข้อนี้ให้ฟังกันครับว่า วิธีการเลือกฟิลเตอร์ให้เหมาะกับรูปที่เราถ่ายมาเนี่ย เรามีวิธีการเลือกยังไงบ้างครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแต่งให้ดูแบบสดๆไปเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการ เลือกฟิลเตอร์มาใช้ในการ แต่งภาพอะครับ มันมักจะขึ้นอยู่กับว่า ภาพต้นฉบับของเราที่เราถ่ายมาเนี่ย mood and tone ของภาพมันเป็นยังไง แล้วเราอ่ะอยากให้ภาพที่ได้หลังจากที่แต่งแล้วเนี่ย มันออกมาอยู่ใน feeling แบบไหน ซึ่งการเลือกฟิลเตอร์เนี่ยก็จะอ้างอิงจากสิ่งเหล่านี้แหละครับ ทีนี้ วันนี้เนี่ยแก้วหยิบ ภาพถ่ายเนี่ยมาแต่งให้เพื่อนๆลองดูเนี่ย แล้วก็จะเห็นความแตกต่างว่า การใช้ฟิลเตอร์แต่ละตัวมันให้อารมณ์ที่แตกต่างกันเนี่ย แก้วหยิบมาให้ดูด้วยกัน 5 ภาพนะครับวันนี้ ซึ่งเดี๋ยว เราจะมาแต่งไปพร้อมๆกันเลย ใช้เวลาไม่นานครับต่อภาพไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เราจะมาเริ่มแต่งรูปกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย แอปที่แก้วจะใช้ในการแต่งภาพนะครับ ก็คือแอปที่ชื่อว่า VSCOCAM ซึ่งเชื่อว่าทุกคนนะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะที่มีฟิลเตอร์สวยๆ แต่งภาพได้แบบหลายรูปแบบมากๆนะครับ ค่อนข้างดังอยู่แล้วแอปนี้ เราก็เข้ามาเลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยแก้วจะ เลือกภาพมาแต่งให้เพื่อนๆดูเนี่ย ด้วยกันประมาณ 6 ภาพแบบเร็วๆ แล้วก็จะพยายามแต่งออกไปในสไตล์ที่แตกต่างกันหมดเลย ใช้ฟิลเตอร์ที่แตกต่างกันหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น 6 ภาพบนนี้ โอเค งั้นเดี๋ยว มาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ภาพแรก ที่แก้วเลือกมาเนี่ยเป็นภาพของ น้องแมวนะครับ น่ารักมาก อันนี้ไปเจอตอนที่เดิน ถ่าย Snap Street Photo ไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยความที่ Mood and Tone มันค่อนข้างจะเป็นแบบว่า street เนาะเวลาถ่ายมาภาพมันก็จะดูแบบซีดๆนิดนึง เราต้องการเพิ่ม สีสันเข้าไปให้ภาพบ้าง ทำให้น้องแมวดูแบบว่า mood and tone มันดูแบบน่ารักมากขึ้นอย่างเงี้ย แก้วก็จะเลือกใช้ฟิลเตอร์ที่มีสีสันค่อนข้างแบบฉูดฉาดนิดนึงนะครับ ก็จะเลือกฟิลเตอร์ตัว C ซึ่งตัว C เนี่ยจริงๆมีเยอะมาก มีจนตั้งแต่ C1 จนถึง C9 เลย แต่วันนี้ก็จะเลือก C1 นะครับ พอเลือก C1 มาปุ๊บ เราจะเห็นความแตกต่างและก็คือ contrast มันจะจัดขึ้นนะครับ แล้วก็ สีสันในภาพเนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้มขึ้น มีการเติมสีค่อนข้างจะเป็นแบบมาเจนต้าหรือว่าสีแบบชมพูชมพูเนี่ยเข้ามาในภาพมากขึ้น ทีนี้ถ้าเรายังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังไม่สดใสพอเนี่ย เราทำยังไงต่อได้บ้างนะครับ เราก็ มาเลือกฟังก์ชันที่เป็นแบบการ edit รูปทั่วๆไปนะครับ แล้วเราก็เลือก saturation นะครับ แล้วก็เพิ่ม ขึ้นมาสักเล็กน้อยพอ อย่าเพิ่มเยอะนะครับ เพิ่มขึ้นมาสักประมาณ 1.5 แล้วเราลองเปรียบเทียบภาพเดิมดู เราก็จะเห็นแล้วว่าสีสันของภาพสวยงามมากขึ้นนะครับ แต่ทีนี้เราก็จะเห็นอีกนิดนึงก็คือ ตัวสีในภาพเนี่ยค่อนข้างจะมีสีเขียวๆฟ้าๆเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เราแก้ อะไรตรงนี้ได้บ้างเนาะ เราก็จะมาที่ ค่า white balance ครับ เราจะมาแก้ white balance กัน ในเมื่อ white balance มันเทไปทางสีฟ้าเยอะนะครับ เราจะดึง white balance กลับมาที่โซนอุ่นมากขึ้น ก็คือ ดึงกลับมาฝั่งสีเหลืองนะครับ ดึงสีฟ้ากลับมาทางฝั่งสีเหลือง ส่วน ภาพ ส่วนของสีเขียวในภาพเนี่ย เราก็สามารถดึงมาทางมาเจนต้ามากขึ้นได้ ประมาณนี้ เราก็จะช่วยให้เห็นว่าสีทั้งภาพเนี่ยมันค่อนข้างจะ balance และสวยงามแล้วก็สดใสมากขึ้นจากภาพต้นฉบับนะครับ ก็ลอง กดสลับภาพไปไปมาๆได้ เนาะ โอเค นี่ก็โทนแรกผ่านไปนะครับ โทนแรกที่เราใช้นี่ก็คือฟิลเตอร์ C1 นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ ขอเซฟก่อนเนาะ ตอนที่เราเข้ามาหน้าเซฟเนี่ย มันจะมีให้เลือก ว่าแบบ เราจะเซฟออกมาเป็นไฟล์เลย หรือว่าเราจะโพสต์ลงหน้าฟีดของแอป VSCO นะครับ หรือว่าจะ save as draft เอาไว้ก่อน ก็คือเก็บเอาไว้ใน เครื่องก่อนยังไม่ Export ออกมาเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามากันที่ภาพที่ 2 เลยครับ ภาพที่2เนี่ยเป็นภาพ ร้านอาหาร เป็นภาพที่แบบว่าในภาพค่อนข้างมีสีเขียวเยอะ นะครับ เราอยากให้ภาพนี้มันดูแบบว่า อบอุ่น มีธรรมชาติที่แบบ สวยงามมากขึ้น แล้วก็อาจจะติดลุคของกล้องฟิล์มนิดๆ ฟิลเตอร์ที่แก้วจะเลือกมาแต่งภาพนี้นะครับ จะใช้ฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า A6 นะครับ อ่ะ ไปดูกันเลยว่า A6 หน้าตาเป็นยังไง อันนี้นะครับ A6 ปุ๊บ เนี่ยพอแค่กดเข้ามานะครับ ยังไม่ต้องแบบ edit อะไรเยอะเลยนะ สิ่งที่สังเกตได้ก็คือสีของใบไม้ แล้วก็ contrast ในภาพแล้วก็โทนของภาพเนี่ย เปลี่ยนไปแบบอย่างชัดเจนเลย คือยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ แต่ว่าภาพมี โทนอุ่นเข้ามามากขึ้น นะครับ แล้วทีเนี้ย ถ้าเราเกิดอยากจะ ปรับสีเขียวในภาพ ไม่ว่าจะเป็นการแบบปรับโทนของสีเขียว หรือว่าลดความเข้มของสีเนี่ยทำยังไงได้บ้าง ถ้าเพื่อนๆใช้VSCO ที่เป็นแบบว่า Account แบบ Pro ครับ ที่ใช้เป็นแบบซื้อ พรีเมียมรายปีเนี่ย มันจะเปิดฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาก็คือ HSL นะครับ จะอยู่ท้ายสุดของหน้า Setting เลย พอเรากดมาเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันมี สีให้เราเลือก Edit ได้เนี่ยอยู่ทั้งหมด 6 สี นะครับ ทีนี้เราอยากแก้สีเขียวเนี่ยทำยังไงได้บ้าง แล้วก็กดมาที่สีเขียวนะครับ แกนบนเนี่ยตัว H เนี่ยคือ ปรับโทนสีของมันเฉดสีของสีเขียวเนี่ย ให้ไปทางโทนเย็นหรือโทนอุ่นได้มากขึ้น อย่างแก้วเนี่ยชอบให้มันมาทางแบบโทนอุ่นหน่อยๆเนาะ แก้วก็ปรับตรงนี้มา ส่วนแกนอันตรงกลางนะครับ saturation เนี่ยก็คือปรับความเข้มของสีนี่แหละ ให้ต้องการให้มันแบบไม่ต้องเข้มมาก ลดความเข้มของสีลงสักนิดหนึ่ง นะครับ ส่วนแกนล่างสุดเนี่ยก็คือ ความสว่างของสี เราสามารถเพิ่มสีใบไม้ขึ้นมาก็ได้หรือลดมันก็ได้ อย่างตรงนี้แก้วจะเพิ่มสี เพิ่มไม่ใช่เพิ่มสี เพิ่มความสว่างของสีขึ้นมานะครับ ลองมาดูความแตกต่างเนาะ เห็นไหม เราก็จะเห็นว่าภาพนี้ มีโทนอุ่นมากขึ้น สวยงามมากขึ้น เหมือนลุคคล้ายๆจะเป็นกล้องฟิล์มแหละ อยากเพิ่มให้มันเป็นกล้องฟิล์มมากกว่านี้เนี่ย ก็เลือก grain นะครับ เพิ่ม grain เข้าไปในภาพ ไปสัก 1.5 ก็พอนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยในภาพเนี่ยก็จะมีเม็ด grain เนี่ยโผล่ขึ้นมา น่าจะเห็นเนาะ ตรงใบไม้เนี่ยครับ มันก็จะให้ feel ของกล้องฟิล์มมากขึ้นนี่เราก็ save as draft ไปเหมือนเดิม นะครับ ผ่านไปแล้ว 2 รูป 2 ฟิลเตอร์นะครับ ทีนี้มาที่ ภาพ Portrait กันบ้างนะครับ อันนี้เป็น Self Portrait เนาะแก้วถ่ายเอง เนาะเป็นรูปตัวเองเลยแหละ อ่ะ ลองดูกันนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าภาพ Portrait เนี่ย ในภาพที่แก้วเลือกมาเนี่ยค่อนข้างจะมี สีฟ้าอยู่ในภาพค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงให้ไอ้สีฟ้าที่มันแบบจริงๆมันก็สวยอยู่แล้วนะ ความสดใสของสีฟ้าเนี่ย แต่เราอยากให้มันได้แบบ mood and tone แบบว่า เหมือนเราไปเมืองนอก ซึ่งจริงๆภาพนี้ก็เมืองนอกนะครับ ถ่ายที่ออสเตรเลียนะครับ อยู่บนเรือ เราอยากให้มันได้ feel แบบนั้นนะครับ แก้วก็เลยจะแนะนำฟิลเตอร์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในซีรีส์ตัว A นะครับ ชื่อว่า ฟิลเตอร์ A4 สีของ A4 เนี่ยค่อนข้างจะ contrast จัด แล้วก็สีฟ้าของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบเอกลักษณ์เลย จะไม่เหมือนแบบสีฟ้าของอันอื่นๆเนาะ สีฟ้า A4 เนี่ยให้โทนความเป็นแบบ จะว่าไงดีอะเหมือนวินเทจฟิล์มเหมือนค่อนข้างจะกึ่งๆ cinematic นิดนึงเลยก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้แค่เลือก filter A4 มาปุ๊บ mood and tone ภาพเปลี่ยนเลยนะครับ ตอนนี้คือ สวยมาก feeling ดีมาก นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังไม่พอเนาะ พอเราปรับ ฟิลเตอร์มาปุ๊บ สิ่งที่หายไปก็คือสีสันของใบหน้า เราจะแก้ตรงนี้มันยังไงดี เราสามารถที่จะมาปรับเหมือนเดิมครับ มาที่ White Balance แล้วก็ปรับ ค่า Magenta มากขึ้น ให้มันมีสีของผิวหน้าเดิมมากขึ้นก็คือสีออกแดงๆ เนาะ แก้วก็ปรับมาที่สักประมาณ 3 เราก็ลองเช็คดูว่า สี เริ่มกลับมาแล้ว จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ Premium Account นะครับ เราจะสามารถปรับ skin tone ตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าใครที่ ไม่ได้ใช้พรีเมียมมันก็จะไม่มีเนาะ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าภาพมันค่อนข้างจะโอเคแล้ว สิ่งที่แก้วเห็นอีกอันนึงก็คือ ภาพเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีไฮไลท์ที่ค่อนข้างสูง ดูจากบริเวณ background ด้านหลังที่เบลอเป็น bokeh ก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูจากตรงที่ ผิวหน้าบริเวณหน้าของแก้วเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมีไฮไลท์ค่อนข้างสูง เราสามารถที่จะดึง ไฮไลท์ตรงนั้นอะลงมาได้ อย่างนั้น อันนี้คือดึงสุดเลยนะ มันก็ภาพมันก็ดูแบนไปนิดนึงเนาะ เราก็จะดึงลงมาสักแค่ครึ่งเดียวนะครับ ประมาณเลข6แล้วลองกดเทียบดู เราก็จะเห็นว่า ไฮไลท์เนี่ยลดลงไปและแสง ในภาพค่อนข้างจะ วัดออกมาได้โอเคไม่แสบตาแล้ว ทีนี้นะครับเราต้องการให้ภาพเนี่ยมีความคมมากขึ้น แก้วก็จะมาใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Sharpen นะครับ ลากขึ้นมาสักประมาณระดับที่2เนาะ เราก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างคมมากขึ้นแหละ นี่ โอเค อันนี้ก็ โทนที่3นะครับ ผ่านไป Save as Draft ไปครับ ทีนี้มาอันต่อมาครับ เป็นภาพ วิว เป็นภาพ Ultra Wide Angle นะครับ เป็น Silhouette ด้วย เราต้องการให้ detail ของ จุดที่มันมืดเนี่ย กลับมาสักนิดนึงเนี่ย ก่อนที่จะไปเลือกฟิลเตอร์อะไรนะครับ เราสามารถที่จะมาแก้ จุดที่มันแบบผิดปกติในภาพนี้ได้ก่อน โดยการที่แก้วจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า โทนนะครับ แต่เราจะปรับ ส่วนที่เป็น Shadow เนี่ยเมื่อเราดึง Shadow จนสุดเราจะเห็นว่าส่วนที่เป็นสีดำในภาพเนี่ยมันถูกเติมแสงเข้ามา แต่ว่าถ้าเราดึงสุดเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันจะตามมาด้วย noise แล้วภาพมันก็จะดูแบบผิดธรรมชาติไปนิดนึง เราก็จะดึงขึ้นมาแค่นิดเดียวครับ สักประมาณ3เราก็จะเห็นความแตกต่างแล้ว เอาสักประมาณนี้พอครับสักประมาณ 3 อีกฟิลเตอร์หนึ่งที่แก้วแบบว่าแนะนำคนที่แบบถ่ายรูปที่มันติดท้องฟ้ามาเนี่ย อยากให้เอาไปลองใช้มากๆเลยครับ ฟิลเตอร์นั้นก็คือฟิลเตอร์ G3 นะครับ G3 เดี๋ยวกดให้ดูเลยปึ๊บ สีท้องฟ้าของ G3 เนี่ย อธิบายไม่ถูกอะ่ะ มันเป็นเฉดสีฟ้าที่สวย มากๆนะครับสำหรับการถ่ายรูปที่เป็นแบบ landscape เนี่ยแค่เราลองกดแบบแตะปล่อยแตะปล่อยเราก็จะเห็นแล้วว่าโอ้ เออมันสวยนะ มันแบบ สีฟ้ามันดูแบบมีเฉดดีนะ ทีนี้ ข้อเสียของไอตัวฟิลเตอร์ G3 เนี่ยครับ มันจะมาพร้อมกับ contrast ที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะลด ความเข้มของฟิลเตอร์ลงมาอยู่ที่ระดับ สักประมาณให้สีท้องฟ้ามันเปลี่ยนก็พอแหละ ก็คือเลข 8 เนาะ ปึ๊บ แล้วเราก็ลองกดดูเราก็จะเห็นแล้วอ๋อโอเค มันเริ่ม ดีขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาต่อที่ เราจะปรับ Sharpen ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ที่เพิ่มที่เราต้องอัดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ Clarity ครับ เพื่อให้ detail ของก้อนเมฆบริเวณนี้ มันชัดเจนมากขึ้นเนาะตอนนี้แค่ก็ปรับขึ้นมาจนครบแหละ ก็ได้มาอีกโทนหนึ่งนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น Save As ไป อีกโทนหนึ่งครับ ภาพนี้ก็เชื่อว่าหลายคนคงแบบ ชอบถ่ายเนาะ มันเป็นภาพที่แบบว่าแสงส่องลอดก้อนเมฆมาค่อนข้างจะแบบ ดู dramatic เลยอะเราจะ ทำยังไงให้มันดูแบบ epic มากขึ้นกว่าเดิม นะครับ ฟิลเตอร์ที่แก้วจะเลือกมาใช้ในการแต่งภาพเนี้ย ก็คือ HB2 นะครับ จะเป็นฟิลเตอร์ที่ออกฟ้าๆแต่มีความอุ่นๆอยู่ในโทนไฮไลท์เล็กน้อย เห็นไหมแค่เรากดมาเราก็เห็นแล้วนะครับว่าแบบ ส่วนที่เป็นแบบเงามืดในภาพเนี่ยก็จะแบบว่าดู dramatic มากขึ้น แล้วก็ส่วนที่เป็นไฮไลท์ในภาพก็จะยังดูแบบเป็นโทนอุ่นอยู่เนาะ ถ้าเราอยากให้ภาพมันดูแบบ epic มากขึ้น dramatic มากขึ้นเนี่ย ใส่ clarity เข้าไปเลยครับ สักประมาณเลข 3 ก็ได้ มันจะทำให้ detail ของก้อนเมฆเนี่ยเห็นออกมาชัดมากขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ภาพมันดูเป็นแบบโทนเย็นมากเกินไป สีฟ้าในภาพมันเยอะเกินไปเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ กลับมาใช้ white balance แล้วก็ปรับมันเนี่ย ให้มาทางโทนอุ่นสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 2.5 แล้วลองเปรียบเทียบดู เนี่ยแค่นี้เองครับ ง่ายๆ ไม่ต้องปรับอะไรเยอะ เราก็ได้ภาพที่แบบสวยและแค่เรารู้จักเลือกฟิลเตอร์กับภาพให้มันเหมาะสมกันนะครับ โอเค save ภาพสุดท้ายครับ อันนี้เป็นภาพแบบธรรมชาติเลยเนาะ อยู่ในป่าเลย ซึ่งภาพธรรมชาติเนี่ย เดี๋ยวแก้วขอย้อนกลับไปก่อนนะ เผื่อไปใส่ฟิลเตอร์ทิ้งไว้ อ่ะ ภาพธรรมชาตินะครับ เราจะเลือกฟิลเตอร์อะไรดีให้มันเหมาะกับภาพน้ำตกภาพนี้เนาะสำหรับภาพนี้แก้วจะลองใช้ฟิลเตอร์ซีรีส์ตัว Q นะครับ ซึ่งแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าซีรีส์ตัว Q เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ต้องจ่ายเงินซื้อนะ แต่บอกเลยว่าคุ้มมาก มีทั้ง Portrait มีทั้งเอาไปแต่งรูปธรรมชาติได้ทำได้หลายอย่างมาก อย่างตัวฟิลเตอร์ตัว Q ที่แก้วจะเลือกมาใช้ในการแต่งรูปรูปนี้เนี่ยแก้วจะใช้ฟิลเตอร์ Q4 นะครับปึ๊บ แค่กดเองอะแค่กดเองแบบว่า Mood and Tone เปลี่ยนเลยเห็นไหมครับ จากภาพต้นฉบับเนี่ย detail ของก้อนหินที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลย แล้วก็สีของใบไม้นะก็จะเป็นสีเขียวแบบโทนอุ่น พอเราปรับอันนี้มาภาพนี้ดูเป็นแบบดูเป็นป่าที่ดูลึกลับมากขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าเราแบบว่าลด exposure ของภาพเนี่ย หรือว่าลดแสงของภาพลงมาอีกหน่อยเนี่ย ให้มันดูมืดลงอีกนิดนึงเนี่ยทำให้ภาพนี้ดูน่าค้นหามากขึ้น แต่อย่างตอนนี้เราเลือกฟิลเตอร์นี้มาเรารู้สึกว่าภาพมันติดฟ้ามากเกินไปนะครับ เราก็จะดึงกลับมาที่โทนอุ่นสักเล็กน้อยแล้วลองดูภาพต้นฉบับกับภาพนี้ครับนะ feeling แตกต่างกันชัดเจนเลยเนาะอ่ะเรียบร้อยครับ เราก็แต่งครบทั้ง 6 ฟิลเตอร์แล้ว แล้วเราก็กด save ภาพออกมา จำกันได้ไหมครับว่าเมื่อกี้เราแต่งกันไปเนี่ยมีฟิลเตอร์อะไรบ้าง เดี๋ยวถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวแก้วทวนให้เนาะว่า ฟิลเตอร์ที่แก้วใช้มีอะไรบ้างนะครับ มากันที่รูปแรกที่เป็นรูปน้องแมวนะครับแก้วใช้ฟิลเตอร์ C1 นะครับ ภาพจะค่อนข้างสีสันสดใสมากขึ้น มี contrast ระดับกลางๆนะครับ ลองไปใช้ได้ ภาพที่เป็นรูปร้านอาหารเนี่ยแก้วใช้ฟิลเตอร์ A6 นะครับ ซึ่งในภาพเนี่ยองค์ประกอบมันจะค่อนข้างจะเป็นแบบ สีเขียวๆธรรมชาติแต่ยังอยู่ใน mood ของเมืองอยู่เนี่ย เราก็เพิ่มความอุ่นเข้าไปให้ภาพให้มันดูแบบว่า ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ ภาพที่ 3 ที่เป็นภาพ self-portrait ของแก้วเนี่ย เราอยากให้ได้ mood and tone แบบ เมืองนอกเนาะแก้วก็เลือกฟิลเตอร์ A4 มาใช้นะครับ ปรับโทนสีท้องฟ้าที่มันแบบว่าไม่เหมือนกับสีท้องฟ้าในประเทศไทย นะครับ ภาพที่5ไอ้ภาพที่ 4 นะครับ ภาพที่ 4 แก้วใช้ฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า G3 G3 เนี่ยเหมาะกับภาพที่เราเห็นท้องฟ้า ค่อนข้างแบบเยอะ แล้วก็เป็นภาพแบบว่ามุมกว้างอะภาพถ่าย landscape เนี่ย G3 มันจะให้ภาพท้องฟ้าที่แบบสวยมาก ภาพที่ 5 ครับ เป็นภาพ แสงลอดออกจากก้อนเมฆเนาะ มีความแบบ dramatic มากๆเนี่ย แก้วก็จะใช้ฟิลเตอร์ HB2 ซึ่งจะมีความแบบ ดูลึกลับ มีโทนสีฟ้าที่แบบสวย แล้วก็โทนที่เป็นไฮไลท์เนี่ย ก็จะมีความอุ่นอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็จะเหมาะมากๆ ส่วน ภาพที่ 6 นะครับ ภาพที่ 6 เนี่ย แก้วจะใช้ฟิลเตอร์ตัว Q นะครับ ซึ่งก็คือ Q4 ฟิลเตอร์ Q4 จะ ให้ feeling ของภาพเนี่ยดู ลึกลับนิดนึง ดูแบบมืดๆหน่อย สีออกฟ้าๆหน่อย เหมาะกับภาพที่เราแบบว่าอยากให้มันดูแบบว่า ดูมีความลึกลับน่าสนใจมากขึ้นแบบเอาไปถ่ายแบบถ่ายรูปถ้ำมาหรือถ่ายรูปป่าที่มันมีเงาต้นไม้มาเยอะๆเนี่ย ก็เอาฟิลเตอร์นี้มาแต่งได้นะครับ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ที่แก้วเอาฟิลเตอร์แล้วก็เอาภาพเนี่ยมา matching ให้เห็นกันว่า ถ้าเราเลือกฟิลเตอร์ได้ถูกเนี่ย ภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยมันสวยขึ้นได้มากกว่าเดิมอีกแบบหลายเท่าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะครับ กับช่อง Mobile Photographer TV แล้วก็ฝากไปกดไลค์ Fanpage Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ